สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ลมเย็นสบายนะครับผม
อ้าว
ลมเย็นแบบนี้เนาะมันก็ปัดฝุ่นไปได้นะครับ
ใช่ใช่
ก็มากินข้าวกินปลาด้วยกันวันนี้ผมต้มยำปลาดุกย่างนะครับผมน้ำจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียวนะฮะมามากินข้าวด้วยกัน
อือหื อย่างย่างมาแล้วก็มาใส่อันนี้ซะด้วย
ใช่แล้ว
โอ้โห
ลุย
น่าน่าจะมีไข่นะมีเกมตัวใหญ่มาก
มีตัวหน้าตัวหน้าตัวเนี่ยเนี่ยไข่
อ่ะ
ไข่ปูดอะเนี่ย
โอ้ย
อืม มาคุณผู้ชมกินข้าวกินปลาด้วยกันครับผม
อืม
อืม น้ำจิ้มแจ่วมี
ซดน้ำก่อนเลย อื้อหือ จี๊ดมาก
ไข่คนละครึ่งเลย
แซ่บเลยอ่ะ
มีไข่อยู่สองแก่นเอ้ยสองเขาเรียกว่าอะไร
สองพวง
<laughs> เออสองพวง
อ่า
อืม
นี่นะ
อืมเดี๋ยวไปเลย
โอ้โห
เดี๋ยวยกให้ไปเลย
นี่คุณผู้ชม ของอร่อย
ลมดีมันเนี้ย
นะน้ำอร่อยมากอ่ะ
น้ำแซ่บปะ
อืม ต้มยำเลยน้ำอ่ะ
ต้มแซ่บ
น้ำแซ่บเลย
ต้มแซ่บปลาดุกย่างต้มยำปลาดุกย่าง
อืม อืมเนื้อ
ปลาดุกก็ตัวเท่าถาดเลย
ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
ตัวเบอเริ่ม <laughs> นนท์บอกว่านนท์กินปลาดุกได้นะครับก้างมันอะ
กินง่ายกินง่าย เพราะปกติผมกินปลาไม่ค่อยติดคอ ใช่ ลิ้นแบบลิ้นแบบเซ็นเซอร์ดีไงตรวจหาก้างในปาก
น้ำอย่างแซ่บเด้อจะบอกให้
อืม
คล่องคอเลย
อืม อืม อร่อยมาก
ต้นหอมยังหวานอ่ะ
ไหนฝั่งนี้มีไหมเนี่ยโอ้ยฝั่งนู้น
นี่อ่ะ พี่เอามาทั้งสองต้นอย่างเงี้ยนึกว่านนท์จะไม่กิน
กิน
เหรอ
อืมชอบเลยล่ะ
เนื้อปลานุ่มมาก
อุ้ยคนละตัวไปเลยเนาะ
อืมเอาไปเลย
มีหลายตัว
นี่สี่ตัว
<coughs> อืมเนื้อ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวข้างหน้าอีกอะ
เอาไข่
เหลือเยอะซะด้วย
เอาไปเลย ยกให้
กินกับน้ำเนี่ย อื้อหือ
ใส่เห็ดด้วยนะ นี่
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดอะไรไม่รู้อะ อืม
โอ้เนื้อปลา เนื้อฟูมาก นี่อบโอ่งมันยังไปกินหรือย่าง
ย่างอบโอ่ง
อ่ะฮะ ย่างอบโอ่ง
อืม คนละครึ่ง
อืม
อ่ะ
อืมอืม
เออ สิ่งที่มาน้อยน้อยเดียว กินอีกเอามาเยอะๆไม่กิน เอาครึ่งก่อนนะมันง่ายดิ สักสี่ตัว
อืม อืม เนื้อเยอะจังเลยนะ
มันต้องคำใหญ่ๆนี่ เนี่ยแจ่วนนท์ ไม่หน่อย
เฮ้ยผมลืมแก้วไปเลย ไม่ซดน้ำเพลินเกิน
ตรงกลางมันไม่มีที่วางแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรบ้างแล้วก็ได้ อือเอาข้าวก่อน
อืม แต่กินปลาก็อร่อยดี
โง่ แจ่วก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแจ่วแบบเข้มข้นอะ
อืม
อื้อหือ มองขนาด
จิ้มน้ำปลาก็อร่อยนะปลาดุกย่างอ่ะ หาน้ำปลา น้ำพริกน้ำปลา น้ำพริกขี้หนูหอม น้ำปลา หอมหอม
อันนี้ตรงไหนมันเนี่ย ตรงที่ปะ
อืม
อือ เยอะเกิน
ต้อง ต้องหัวอร่อยนะ ปลาดุก
<laughs> ดูหัวปลาดุกอะ
นนท์ชอบกินตาปลานะคุณผู้ชมเดี๋ยวนนท์จะกินตาปลาดุกนะ
ถ้าควักให้ผมได้ผมกินเอาเด็ก <laughs> มันเล็กมาก
ไหนตาปลาดุกอ๋อนี่
ผมพูดเล่นนะเมื่อกี้เอาจริงเหรอ
อ่ะได้แล้ว
อือหือ มันได้ลูกตาไหมเนี่ย
ใช่นี่แหละ
<laughs>
ขนมตาปลาผู้ชม
มันได้รสชาติอะไรเนี่ยไม่ได้รสชาติเลย
ตาปลานงปลานี้นี่กินนอนกินหมดอ่ะ
ชอบ
จะให้กิน ตาปลา
แล้วละไอ้เอาช้อนตักเลย เอาอุ้งลง หางนี้ให้หมานะพี่เกม มีไหมตัวนี้มีอีกไหมลูกตา
มีแต่
ขอขอใหญ่ๆอ่ะ
ขี้เกียจหาขี้เกียจควักให้อ่ะ เดี๋ยวจะ
เอาแล้ว
ขนมหัวปลาดุก
หัวปลาดุกกับหัวปลานิล อันไหนมันกว่าพี่เกม
ปลานิล
ปลานิลเหรอมันใหญ่กว่านะ น้ำเปรี้ยวดีจริงๆมันเนี่ย
มันไม่มันอยู่ที่ความใหญ่อะ
ตัวขนาดตัวมันอะเนาะ
ถ้าตัวเล็กมันก็ผอม หัวไม่ค่อยมัน อร่อย
ไปวัดพระแท่นมายังพี่เกม
ไปไหมบ้าง
มาแล้วเหรอ
ไปเมื่อคืน
ของอร่อยเยอะไหม ของขาย
ก็เหมือนทุกปีอ่ะ
ผมไปผมจะชอบซื้อน้ำตาลปึกมา น้ำตาลอ้อยอะไรเงี้ย
เยอะแยะน้ำตาอ้อยอะ
ชอบชอบ
อืม
คล่องคอ ข้ามหมดแล้วล่ะ
อีกสองตัวในนนท์ไม่ได้แก้เลยเอา
เฮ้ยเอานี้ให้หมดก่อนสิ นี่อีกครึ่งนึงยังไม่หมดเลย
ไม่เป็นไรมันอยู่มัน
โอ้กินไปทีละตัว
มันอยู่ในน้ำนู่น
โอ้โห
เอานี่ก่อนให้มันอยู่บนบกเนี่ย
อีหนังเนี่ยเนี่ยหนังนี่ก็อร่อย มันดีหนังปลาดุก อืม ฉีกกัน
ชีกชีก อืม
กินปลาลิ้นต้องไวเนาะ
ฮะ
หาหาก้างในปาก ตอนเข้าปากไปอะ
อืม วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคุณผู้ชมมันมีหมอกนะเอ้ยไม่ใช่หมอกมีเมฆ
มันแบบว่ามืดแบบครึมๆอะ
มืดครึ้มมีเมฆ น่าจะความร้อนนะปะทะความหนาวอะ
ออกมาเป็นหิมะไหม
ออกมาเป็น ฝน
หรือหรือลูกเห็บ <laughs> ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเจอลูกเห็บเลยนะ
เหรอ
ใช่ลูกเห็บแบบตกมาเป็นเม็ดๆไม่เคยไม่เคยเจอเลย
นั่นแหละ ไม่มีวาสนาเจอ
เอ้า ลูกเห็บด้วยนะ
<laughs> ไม่มีบุญได้เจอหรอก
แล้วแค่เจอลูกเห็บนี่เป็นบุญเลยเหรอ
บุญดิ
โอ้โห
<laughs> ลูกเห็บสมัยก่อนอ่ะ เวลามันตกอ่ะ พี่จะเอาร่มไปกางรอ แต่เมื่อก่อนมันกินได้งั้นลูกเห็บอ่ะ
มันสะอาดเนาะ
อืมมันสะอาดตอนนั้นอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนที่ผมเด็กๆอ่ะน้ำฝนยังกินได้อยู่เลย มลพิษมันยังไม่เยอะ เวลาลูกเห็บตกเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมาก เพราะว่าบ้านมันเป็นสังกะสีเนี่ย เวลาลูกเห็บมันลงมา มันจะดังปุ๊กปักปุ๊กปัก
อู้ หลังคาบอลทะลุเลยกะจังสี
สังกะสีเหนียวนะครับ
เอาเหรอ
สังกะสีเหนียวนะ
ไม่แบบที่มันเปาะๆแล้วอะ
ไม่เป๊ะ มันก็จะลงแรงกว่าฝนอ่ะ เราก็
เสียง
เราก็เอาร่มอ่ะไปกางรอ เวลาได้ปุ๊บจับใส่ปากจับใส่ปากจับใส่ปาก
อร่อยไหมมันเหมือนน้ำแข็ง
มันก็จืดๆอืม
เหมือนน้ำแข็งปกติไหมนะ ถ้าสังกะสีทั้งหลังนี่นอนไม่หลับแล้วมั้ง เสียงดัง
มันก็ไม่ได้ตกทั้งคืน
แป๊บเดียวนะ
พายุมันมาแป๊บเดียวพายุลูกเห็บพายุเนี่ย มันไม่ได้มาตลอด
อืม
มันไม่ตกเหมือน ทั้งคืนอ่ะ ถ้าพายุลูกเห็บมันจะมาแป๊บเดียว มันจะมาสักพักหนึ่งมันก็หยุดละ
ลืมคำหมดแล้ว
มันเป็นลูกเห็บไอ้พายุอ่ะ มันมากระทบอ่ะ ความร้อนกระทบหนาวอ่ะ
ออกมาเป็นก้อนในทีเนี้ย
อืมเป็นลูกเห็บ อื้อหือ ท้อง ความมัน
อืม ของดี อืมคุณผู้ชม พี่มิกอยู่นี่ส่วนนี้นี่เขาจองเลยนะ ของชอบเขาเลยเนี่ย
นู่นอยู่ชายแดนนู่นคุณผู้ชม
กลับไปแล้วกลับไปชายแดนแล้ว ไปเยี่ยมไหม
ลาบก็อร่อยนะ ผมก็ชอบกินลาบปลาดุก
เนื้อมันมันดีเนาะ อืม
ข้าวครึ่งโล หมด
หมดแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ก็ข้าวหมดแล้วนะฮะ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม ที่เหลือนี้เดี๋ยวเราเก็บไปกินในมื้อต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยมาก น้ำแซ่บแบบวันเนี้ย อืม